มาหาแม่มา เดินมา มาดิ มาดิ มาเร็วๆ ไปไปไป ไปไหน ไปไหน ไป ไปนู่น ไป ไปนู่นเร็วๆ ไปนู่น ไป ไปข้างหน้าบ้าน มาตรงนี้ไม่ต้องไป ไปหน้าบ้าน ไปไปไปเร็ว หน้าบ้านอยู่ตรงนู้น เร็ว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  ไปขึ้นนั่งเลย ไป ฮึบ ฮึบ เร็ว จะไปตรงไหนล่ะ ไปขึ้น ขึ้นข้างบน กินไหม ขึ้นตรงนู้น ไป ขึ้นตรงนี้ ฮึบ นั่งลง นั่ง ไปเอารองเท้าให้แม่ก่อนไป โน่น ไป เอารองเท้าให้แม่ก่อน โน่น รองเท้า เอารองเท้ามารองเท้ามารองเท้ามา เร็วรองเท้ามาให้แม่ก่อน เอามาอีกข้างหนึ่งไป เอามาอีกข้างหนึ่งไป เอามาอีกข้างหนึ่ง โอเค นั่งลง สวัสดีครับ